วันนี้พามาดู อาหารมื้อเช้า เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาร้านพรชัยร้านค่อนข้างมีชื่อเสียงในจังหวัดระยอง ด้วยความหิวนะ จัดมาเลยคนละ2ชาม เล็กแห้ง อันนี้เป็นเล็กแห้งนะคะ ต่อมาก็เล็กน้ำต้มยำ เล็กน้ำต้มยำชามหนึ่ง อันนี้เมนูเดียวกันเล็กแห้ง ร้านนี้ไม่มีหมูนะคะ เพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาเขาอร่อย ไม่เหม็นคาว ส่วนอีกชามหนึ่งก็จะเป็นวุ้นเส้นเย็นตาโฟ ตามด้วยหนังปลาก็ทอด บนโต๊ะเขาก็จะมีประมาณนี้ ในบริเวณร้านรอบๆนะคะ บริเวณ ในภายในร้านจัดสะอาดสะอ้าน เรื่องสุขอนามัยไว้ใจได้ ร้านนี้เปิดมานานแล้วก็เป็นที่ขึ้นชื่อของระยอง ก็คืออยู่ถนนเส้นที่จะมาทางบ้านค่ายนะคะ ถ้าใครจะมาเที่ยวสวนผลไม้ มาเที่ยววัดหลวงปู่ทิม มาไหว้หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ก็จะผ่านร้านนี้นะคะ อยู่ซ้ายมือแยกไฟแดงเกาะกอยวิ่งเข้ามาแล้วก็อยู่ซ้ายมือ สามารถแวะทานก่อนได้ ก็พอดีอ่ะ ถ้ามาจากต่างจังหวัดหรือจังหวัดอื่นจะมาเที่ยวก่อนไปวัดหลวงปู่ทิมก็จะแวะเป็นมื้อเที่ยงได้พอดีเลยนะคะ อันนี้ก็ด้วยความหิวจัดการเลย รสชาติอร่อย เขาจะมีถั่วป่น ถั่วป่นก็ สด ไม่ได้เป็นการคั่วเก็บไว้นานๆ แล้วไม่ต้องกลัวเรื่องเชื้อรา ก็สามารถ กินได้ ด้วยความหิว การันตี2ชาม คนละ2ชามหมดแน่นอน หมดแน่นอน ก็ สิ่งที่จะขาดไม่ได้คือทุกครั้งที่มากินกับก๋วยเตี๋ยวแห้งไม่ว่า หนังปลาทอดกรอบ เขาทอดแบบไม่อมน้ำมันน่ะ อร่อย เมื่อกี้ชามที่1แห้งหมดไปแล้ว ต่อกันเลยค่ะ ต่อกันด้วยชามที่2ต้มยำเส้นเล็ก คือรสชาติเขาอ่ะแทบไม่ต้องปรุงเลยนะ แต่ถ้าคนติดหวานนิดนึงก็แค่เติมน้ำตาลไปช้อนหนึ่งนิดนึง ครึ่งช้อนเนี่ยก็ โอเคละ ความเปรี้ยว ความเค็มอะไรของเขาพอดีเลยค่ะ ได้พอดีเลย ลูกชิ้นไม่คาว ชอบตรงที่ว่าลูกชิ้นเขาไม่คาวอ่ะ อร่อย เพราะหลายๆร้านเราไปกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา คือมันจะคาวไง แต่นี่กินได้แบบโอเคมาก ค่ะ เด็ดอร่อย นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้าน เมื่อกี้ที่เข้ามาไม่มีคน แต่ตอนนี้คนเริ่มเยอะและใกล้มื้อเที่ยงเนี่ย4ชาม2คน แล้วก็มีกลับบ้านอีก1ถุง นะคะ